สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเคลียร์แล้วสบายใจเคลียร์ด่วนเคลียร์ไวบริการเคลียร์ทั่วไทยเรื่องนี้ต้องเคลียร์ผมวรเทพสุวัฒนพิมพ์เจอคุณผู้ชมในวันจันทร์ที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับอย่างที่เห็นครับฝั่งหนึ่งก็ร้องจังอีกฝั่งหนึ่งก็บอกเพลาๆบ้างเถอะเพิ่งจะรับตำแหน่งนายกอย่างเป็นทางการนี่ก็ทำงานมาได้ไม่ถึงเดือนเลยจะร้องไปถึงไหนเดี๋ยวเราคุยกันเรื่องนี้ผมอยู่กับแขกรับเชิญสองท่านครับนั่นก็คือคุณสนธิยาสวัสดีอดีตผู้สมัครสสและสวและคุณจิรายุห่วงทรัพย์อดีตสสกทมและแกนนำพรรคเพื่อไทยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณต้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ขอบพระคุณมากที่สละเวลามานะครับ
สวัสดีครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณมาก
ขอบคุณครับ
ฝั่งนี้นักร้อง ฝั่งนี้ขอเวลา
ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันมาถามคุณสนธิยาก่อน
ใช่เลยครับ
ผมมั่นใจว่าผมถามถามแทนตัวคุณได้เลย
เชิญเลยครับพี่
เขาว่ากันว่าคุณได้ ร้องครั้งละสองแสนจริงไหมคุณสนธิยา
น่าจะเยอะกว่านั้นเหมือนกัน
ว่าแล้วเจียว
แทนใจไหม
สองแสนปกติไม่ได้หรอก
อ๋อนี่เลทต่ำไป
ค่ารถไปกลับค่าทำสำนวนก็เหนื่อยแล้ว
โอ้โหจริงไหมจริงไหมครั้งละสองแสน
เป็นอ่าเป็นอย่างนี้ฮะอ่าส่วนตัวผมนี่ ตั้งแต่ปีสองห้าห้าศูนย์
ห้า
นี่ผมผม ตั้งแต่สมัยพระท่าน
นายกสมัครป่ะ
พลเอก เปรมติณสูลานนท์เป็นประธานองคมนตรี
อ่า
ผมร้องกลุ่มคนวันเสาร์ไม่ยอมเผด็จการไปปิดบ้าน
อ๋อ
แล้วก็เรื่องการชุมนุมที่สนามหลวงที่ผมไปฟัง
ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งปีห้าสิบด้วย
ปีห้าศูนย์
ใช่ไหม
ผ่านก่อนเลือกตั้งปีห้าศูนย์
อ่าก่อนเลือกตั้งปีห้าสิบ
แล้วผ่านมาจนกระทั่งวันนี้สิบเจ็ดปี
ห้า
ผมทำงาน ประเด็นของผมก็คือว่าถามว่าร้องทำไม ตอนผมถวายสัตย์ปฏิญาณในการรับ
อ่า
ปริญญาตรีปริญญาโท
อ่า
ถวายสัตย์ประเด็นที่ว่า บัณฑิตหรือมหาบัณฑิตจะต้อง นำความจริงสู่ประชาชน
ครับอันนี้อุดมการณ์เรา
เป็นเรื่องที่ถวายสัตย์
ครับแต่
และต้องทำตามนั้น
อ่าแต่ตรงนี้เดี๋ยวหยุดก่อนนะเมื่อกี้คุณไม่เชื่อว่าร้องทีละสองแสนคุณบอกเอางี้เอาจากใจเชื่อไหมว่าเขาร้องแล้วเขาได้ได้ตังค์
ครับ
เอ่อผมไม่รู้ว่าที่พี่เขาไปร้องเนี่ยมีเป้าแบบไหนไง
อ่านี่ไงเขาเขาถวายสัตว์เอาไว้อ่า
เป้าประสงค์แบบไหน สมมติว่าเป้าประสงค์เพื่อจะช่วยขัดเขาเรียกแก้ไขปัญหากับสังคมประเทศ
ฮะ
ที่บอกว่ามีรายได้เนี่ยท่านทำทนายหรือทำคดีความเนี่ยก็ต้องมีรายได้ไม่ได้หมายความว่ารายได้มาโดยไม่ชอบนะครับรายได้ท่านอาจจะเอ่อมีคนมาใช้บริการเป็นทนายมากขึ้น
ครับ อ่า ครับ
สำนักงานนี้ชื่อดัง
อืม
ร้องแล้วประสบความสำเร็จโน่นนี่นั่นก็เป็นไปได้แต่โดยปกติทนายเนี่ยนะครับรับงานเนี่ยหรือว่ารับว่าความเนี่ยมันก็ก็มีราคาของแต่ละเรื่องอยู่แล้วเพราะฉะนั้นที่ผมบอกสองแสนไม่ได้ไปปรามาสท่านว่าเฮ้ยมันน้อยไปหรือมันมากไปเพียงแต่ว่า
อ่า ครับ อืมอืม
ระดับมืออย่างเงี้ยผมว่ามันต้องสูงกว่านี้
คือเราอิงไปที่วิชาชีพไม่ได้อิงว่าจะมาร้องการเมืองอะไรอย่างนี้แต่อิงที่วิชาชีพอ๋ออุ้ยนี่เขาบอกเลยนะว่าคุณสนธิยาไม่ได้รับงานมาก็แสดงว่าเข้าใจแต่จริงไหมเอาไปเพื่อประกอบ
ถูกต้องครับ ใช่ไม่ใช่รับงานใครมาว่างั้นเถอะครับ
ไม่ผม
วิชาชีพต่อ
ผมจะรับตังค์จากใคร
ไม่ไม่หมายถึงอย่างนี้ไงคุณจิรายุเขาบอกว่าระดับนี้ถ้าร้องแล้วมีผลงานเดี๋ยวงานจะตามมาเอง
ไม่ฮะแล้วแล้วแล้วผมจะได้งานอะไร
ในวิชาชีพ เอาเป็นทนายเป็นอะไรอย่างนี้ป่ะที่ปรึกษากฎหมายอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่ฮะ ผมผมไม่ได้เป็นทนายแต่ส่วนหนึ่งผมเรียนกฎหมายเรียนรัฐศาสตร์
ฮะ ครับ อืม
แล้วก็ ผมเข้าใจว่าโดยเฉพาะขณะนี้ถ้าถ้าพูดถึงรัฐบาลนี้นะครับ
ฮะ
ท่านมีเสียงอยู่สามร้อยสิบห้า
ครับ
เกินครึ่งนะ
อ่า
เพราะฉะนั้น ภาคส่วน ของเอกชนประชาชนหรือภาคสังคม
ฮะ
จะต้องช่วยกันตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล
ครับ ครับอืม
จึงจะทำให้มีความสมดุลเกิดขึ้นแต่ถามว่ารับเงินไหมจนกระทั่งถึงวันนี้ขณะนี้เลยเดี๋ยวนี้
ฮะ
ผมไม่เคยรับเงินที่ไหนสักบาทหนึ่งบางเรื่องที่ผมช่วยร้องเช่นเรื่อง ผู้ปกครอง พ่อข่มขืนลูกอายุเจ็ดขวบตอนนี้เรื่องอยู่ที่ศาลปทุมธานี
อ่า ครับ
ก็ไม่ได้ตังค์
อ่าเอาว่าไม่ได้เงิน
ส่วนมากทั้งหมดทั้งมวลใช้เงินผมและเงินเมียผมเป็นหลัก
<laughs> อันนี้สำคัญแล้ว
วันนี้เมียไม่มานะถ้าถ้าถ้าเมียมาอีกเรื่องหนึ่งอ่ะ
อันนี้สำคัญ
ใช่ครับ
ทีนี้กลับเข้ามาเอาตอนเนี้ยที่คุณสนธิยาร้องฝั่งของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรและพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีร้องเรื่องอะไรไว้บ้างครับ
กรณีของ ท่าน หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ กับท่านเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์เข้าไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี แล้วท่าน อุ๊งอิ๊ง ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นผู้เซ็น ให้รับตำแหน่ง
อ๋อ
ทำไมอ่ะทำไมแล้วไปร้องทำไมก็เขาเซ็นเพราะสองพรรคสองคนนั้นเขาเข้าร่วมรัฐบาล
ก็ต้อง ก็ต้องไปดูประวัติสิครับ ประวัติของรัฐมนตรีหรือประวัติของเลขา
คุณเฉลิมชัยกับคุณเดชอิศม์
ว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจกับพี่น้องประชาชนหรือเคยพูดอะไรไว้บ้าง
อ่า ในมุมคุณเฉลิมชัยคืออะไรคุณสนธิยา
ประเด็นผมผมไม่ขออนุญาตตรงนี้นะฮะ
อ่าไม่ลง
เพราะว่าแต่ประเด็นนี้รับรู้กันโดยทั่วไปอยู่แล้วมีทีวีหลายช่องก็ออกมา
ฮะ
ออกมาให้ข้อมูลแล้วว่ามีหนึ่งสองสามสี่อะไรบ้าง
คุณสนธิยาใช้คำว่า เป็นที่ไม่สบายใจของสังคม
เอ่อเป็นในเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตไม่สบายใจคุณธรรมหรือจริยธรรม
อ่า ดังนั้นตรงนี้นะเอาตรงนี้ก่อนนะภาษาง่ายๆก็คือ คุณร้องว่านายกรัฐมนตรีเซ็นแต่งตั้งผู้ที่มีคดีติดตัว
เทียบเคียงกับคดีศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ท่านอดีตท่านเศรษฐาทวีสินครับ
แต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรี
เทียบเคียง
เทียบเคียง
ครับ
อ่ะคุณร้องข้อนี้กันแล้วกันเอาภาษาเอาภาษาง่ายๆ
ประเด็นนี้ครับ ประเด็นนี้
ส่วนส่วนความผิดของคุณเฉลิมชัยเกี่ยวกับอะไรเอาเอาไม่ต้องบรรยายก็เอาเอาแค่เกี่ยวกับอะไร
เอ่อ ไม่ใช่เป็นเรื่องของความผิดแต่เป็นเรื่องของจริยธรรม
จริยธรรมเกี่ยวกับอะไรครับ
และคุณธรรมและความซื่อสัตย์
เอาผมถามหน่อยใช่ใช่เรื่องที่ดิ่นไหม
เอ อ เช่นกรณีที่ท่านเคยพูดว่า ถ้าไม่ได้สสขนาดนี้ระดับนี้จะไม่รับตำแหน่งการเมืองตลอดชีวิต
อ๋อคำพูดที่คุณเฉลิมชัยเคยประกาศ
ครับหรือในกรณีของที่ดงที่ดินบ้างเล็กๆน้อยๆอะไรพวกนั้นผสมกลมกลืนกันไป
อ่าอ่าอ่าอันนี้ อันนี้คือคุณเฉลิมชัย
ครับ
ส่วนเลขาธิการพรรคคุณเดชอิศม์เกี่ยวกับอะไรเอาเอาแค่เกี่ยวก็พอ
ของของท่านเลขาขออนุญาตไม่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 
ไม่ได้เลย
ไม่ไม่แตะลงไปเพราะว่าจะมีใกล้ๆท่านบางบางบางท่านอาจจะเสียหายด้วย
แต่เป้าไปอยู่ที่นายกรัฐมนตรี
นายกรัฐมนตรีเป็นผู้เซ็น นำขึ้นทูลเกล้าถวายก็ต้องรับ
อ่าเทียบเคียง
ก็ก็ก็ต้องรับผิดชอบด้วย
โอเคเทียบเคียงกรณีเดียวกับคุณเศรษฐา
เทียบเคียงกรณีการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ พิจารณาวินิจฉัยของท่านเศรษฐาทวีสินครับ
เป็นไงกลัวไหมคุณเศรษฐาตกเก้าอี้มาแล้วจากกรณีคุณพิชิตคุณจิรายุ
คือที่ท่านบอกเรื่องของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเรื่องจะท่านเคยจะไปพูดจะลาออกหรือไม่อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวในพรรคของท่าน ในพรรคประชาธิปัตย์
หมายถึงตัวหัวหน้าพรรคเขาอืม
อ่ะ ส่วนเรื่องที่ท่านไปร้องเนี่ยผมว่ามันก็เป็น เรื่องปกติ
ฮะ
คือท่านมีสิทธิ์ร้องถูกไหมครับเพราะทุกวันที่ผ่านมาตอนผมเป็นฝ่ายค้านผมก็เป็นผู้ร้องเยอะ
อืม ฮะ
คดีอันนี้การจะไปร้องอะไรยังไงก็สุดแท้แล้วแต่เนี่ยผลของมันเนี่ยมันก็จะกลับมาที่ตัวผู้ร้อง คือถ้าร้องแล้วมัน work มันก็โอเคคนก็ยกนิ้วให้แต่ถ้าร้องไปสมมติว่าสิบคดีคดีตีตกหมดสิบคดีมันก็กลายเป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีของผู้ร้องเหมือนกัน
อ่า
อย่างตอนผมเป็นประธานกรรมาธิการศาลอัยการองค์กรอิสระเนี่ยเวลาจะทำสำนวนอะไรก็แล้วแต่จะร้องปปชร้องกกตเนี่ยโอ้โหจะต้องตั้งองค์คณะเข้ามาพิจารณากันก่อนที่จะร้อง
อืม
คือร้องแล้วมันต้องปังอ่ะแต่ถ้าร้องไม่ปังเรื่องเล็กๆน้อยๆตุ๊กกิ๊กตุ๊กกิ๊กเนี่ยมันก็จะสะท้อนกลับไปที่ผู้ร้องเองทั้งสิ้น
ฮะ ฮะแต่ทีเนี้ยเรื่องของคุณสนธิญาเนี่ยผมเข้าใจว่าอย่างนี้นะไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆจุกจิกจุกจิกเนี่ยไอ้อย่างประเภทอะไรนะ
ครับ ครับ mini heart เหรอ
เออเออเอออันนั้นอันนั้นเอาเอาเอาละไว้ในฐานที่เข้าใจแต่ทางนี้ผมเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อกฎหมายถูกต้องไหมฮะ
เป็นหนึ่งในกระบวนการพิจารณาและวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
อ่าอันเนี้ยจะเป็นเรื่อง
หนึ่งในกระบวนการ
มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆละ
ส่วนจะเล็กน้อยที่คุณต้นว่าหรือไม่ก็อยู่ที่หน่วยงานราชการตามที่ท่าน
คุณจิรายุว่า
จิรายุพูดเมื่อกี้ว่าเขาจะมีคณะกรรมการในการพิจารณาอยู่อีกส่วนหนึ่ง
อ่า ฮะ
ไม่ใช่ว่าเรายื่นแล้วจะถึงนายกเลยไม่ใช่นะครับ
อ่าอ่าอ่า
เช่นยื่นบางเรื่องเนี่ยบางเรื่องจริยธรรมก็ต้องยื่นตรงไปที่ปปช
ครับ
บางเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายพรรคการเมืองหรืออะไรก็ตามก็ต้องยื่นกต
อืม ยื่นกกต
แล้วผมถามอีกครั้งหนึ่งว่ากรณีของการยื่นกตอย่างเช่นสวเกตจำได้ไหมฮะผมขอยกตัวอย่าง
ฮะ อ่า
เป็นด็อกเตอร์เป็นนู่นเป็นนี่เป็นสารพัดผมร้องมาแล้วเกือบสามเดือนนะ
ฮะ
ยังไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลย
ยังไม่ไปไหนเลย
ยังไม่ไปไหนเลย
อ่ะแต่อย่างนี้คุณจิรายุถ้าไอ้เรื่อง
ครับ
mini heart ผมก็เห็นคล้ายๆกับคุณอะ
ครับ
แต่เรื่องนี้คุณเศรษฐาอดีตนายกรัฐมนตรีตกเก้าอี้มาแล้วนะคุณจิรายุไม่หนักเหรอ
คือผมไม่รู้รายละเอียดของการร้องเนี่ยเข้าใจว่าร้องท่านนายกเรื่องโน่นนี่นั่น
อ่าอ่าอ่า
แต่เชื่อมโยงไปถึงหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และคุณเดชอิศม์เนี่ยคือผมไม่รู้รายละเอียด
อ๋อ
คือไอ้ตรงเนี้ยมันก็ต้องไปดูว่ารายละเอียดที่ร้องไปกระทบท่านนายกเนี่ย คือ ท่านร้องนายกว่านายกไปตั้งคนนี้ซึ่งไปไปทำผิดจริยธรรมจริยธรรมอะไรต่างๆแต่เราไม่รู้นี่ว่าจริยธรรมคืออะไร
เออ คือคือทางนี้ก็ไม่บรรยายให้ดูหรอกว่าว่าคุณร้องอะไรเออ
อ๋อถูกเลยฮะตอนนี้ ผมก็เลยตอบไม่ได้อย่างกรณีที่ผ่านมามันมีเขาเรียกผลมันเห็นชัดเจน
ฮะ
พอมันเห็นชัดเจนท่านจะไปแบบนั้นแบบนี้ก็สุดแท้แล้วแต่ศาลรัฐธรรมนูญท่านจะวินิจฉัยแต่กรณีนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าร้องแบบนี้ร้องได้ทุกนายก
อ่า อืม
เพราะบางอย่างมันเป็นเรื่องที่ฎีกาไปแล้วผ่านไปแล้วพ้นโทษไปแล้วหรือว่าวินิจฉัยกันไปแล้วตรวจสอบอะไรกันไปเรียบร้อยแล้ว
ฮะ
จริงถ้าร้องเนี่ยขอโทษเลยครับตอนผมเป็นฝ่ายค้านเนี่ยผมก็ร้องท่านนายกอดีตนายกได้หลายท่านเลยนะ
อ่า
แต่ว่า
คุณก็มีประวัติร้องเอาเอาไล่มานะสมมุติคุณอภิสิทธิ์คุณก็เคยร้องไว้เออใช่ป่ะมันก็ไปต้องเข้าเข้าไปสู่กระบวนการ
ครับ ถูกต้อง ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมองว่าการร้องของของพี่เนี่ยผมคิดว่าก็เป็นเรื่องปกตินะครับ
อืม
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ